สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับโจโจ้เกมมิ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม Special Force ในด่าน Single Snipe นะครับ ช็อตไปอีกไม่ตาย ไม่ตายโอ้ย กดไป ไป ไป เจอขวา โอ้ ประตูเต็มๆนี่ล่วงไปดิ โอ้เกือบตาย สวนคืนได้ โอ้ มุมนี้หลบไม่ทันนะผมหลบไม่ทัน โดนยิงไปทีหนึ่งละ2 นัดเหมือนกัน ไม่เจอ แป๊บๆ นี่ล่วงไปดิ โอ้ยนี่ยิงหลัง2ทีไม่โดนเรา สวนคืน1 นัด2 นัดหาย โอ้โห ไม่ทันหลบไม่ทัน อันนี้ยิงไม่โดน กดไป1เจอ โอ้โห จะหยามกันนะมีด2แตกไปดิ3ดิ ช็อตนี้ หลังหัก โอ้เราก็หลังหักเหมือนกัน <laughs> โอ้โห หัวแตก โดน โอ้โห ไม่ร่วงขนาดมันได้ใส่ชุดนั่นน่ะ 1 นัดล่วงไป โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โห มันสวนน่ะ อย่างเงี้ย ไม่ล่วงอะ เดี๋ยวนี้ SF 2 ต้อง2 นัดนะผมบางตัว2 3 นัดเลย นี่ โอ้ไม่เห็นนะเมื่อกี้ วิ่งสวนนะมันไม่เห็นเลยนี่1เอามีตัว2 2โอเค โดนไปดิโดนไปดิอ๋อ ก็ทำการจบคลิป